พี่หวานขายอะไรสิ่งหนึ่งที่จะทำคือการไลฟ์ขาย
ทำการไลฟ์แล้วนะคะก็ยังไง
สวัสดีค่ะมาพบกับ WaanJingJing มีจริงสองจริงนะคะ วันนี้พี่หวานกำลังจะมาขายของออนไลน์นะคะ คือความจริงก็ขายอยู่ทุกวันเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้จะพาทุกคนนะคะมาดูว่าเวลาจะขายของเนี่ยพี่หวานทำอะไรบ้างเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังอยากจะขายของออนไลน์นะคะ ไม่รู้ว่าจะขายยังไงทำอะไรยังไงบ้าง ก็มาดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ มีน้องๆถามมาแน่เลยว่าพี่หวานขายอะไรคะพี่หวานขายอุปกรณ์ผู้สูงอายุนะคะ แต่วันนี้ไม่ขอบอกนะคะว่าขายอะไรนะไม่ลงรายละเอียดเนาะแต่ก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่หวานกำลังจะหาอย่างอื่นมาขายเพิ่มนะคะ ที่ไม่ใช่กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะว่าพี่หวานขายอะไรเพิ่มเนาะแล้วก็มีหลายคำถามมาถามพี่หวานมากมายนะคะว่าขายจากช่องทางไหนนะคะ ก็ใครที่แบบเพิ่งเริ่มทำนะคะ พี่หวานแนะนำเลยว่าควรจะขายทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะ Facebook Facebook Fanpage นะคะ ไอ จี Twitter YouTube หรือ TikTok ก็ตามนะคะ สามารถลงได้หมดทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วค่อยมาดูค่ะว่าผลตอบรับช่องทางไหนมันดี แต่ส่วนของพี่หวานเองพี่หวานขายแค่ในแฟนเพจ Facebook นะคะ เพราะว่ากลุ่มลูกค้าพี่หวานมาจากแฟนเพจ Facebook ทั้งนั้นเลยค่ะ และสิ่งหนึ่งที่จะทำนะคะคือการไลฟ์ขายของค่ะ แต่ว่าไลฟ์ขายของของพี่หวานเนี่ยไม่ได้ให้คนมา ซี เอฟ ในไลฟ์แบบนั้นนะคะ ก็จะเป็นไลฟ์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้านั้นๆมากกว่านะ อุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการไลฟ์หวานก็คือมือถือกับขาตั้งมือถือนั่นเองนะคะ อันนี้ดีมากพี่หวานชอบมากๆนะคะ เขาสามารถกางหุบอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็กางเพื่อที่จะตั้งนะ สามารถยืดหดได้นะคะ นี่ยืดได้แล้วก็หดได้ ชอบมากๆนะคะ แล้วก็สามารถปรับมุมมองเป็นแนวนอนได้นะคะ หมุนล็อกตรงนี้ แล้วก็กลายเป็นแนวนอน ซึ่งเวลาไลฟ์พี่หวานก็เข้าไปที่ Facebook นะ แล้วก็เข้าไปที่แฟนเพจ พี่หวานมีแฟนเพจเต็มไปหมดเลย พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็ทำการตั้งหัวข้อโพสต์ พี่หวานก็จะทำการไลฟ์นะคะ ก็โพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่หวานก็จะใส่ราคาอะไรเงี้ยไว้หมดเลยนะคะ เพื่อความง่ายนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดสดนะ ซึ่งพอเราตั้ง setting เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการไลฟ์แล้วนะคะ ก็ยังไงขออนุญาตไปไลฟ์ก่อนนะคะ แต่ว่าไลฟ์ของพี่หวานนะคะ ก็จะไม่เห็นหน้านะ แต่บางอันก็เห็นนะคะ แต่ว่าอันวันนี้จะไม่เห็นหน้านะคะ สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้นะคะ ทางร้านนะคะ ก็อยากจะมารีวิวสิ่งหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการไลฟ์สดขายของของพี่หวาน และสิ่งหนึ่งถ้าเกิดจะจะเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ หรือขายของอะไรก็ตาม ก็ควรที่จะทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ เราจะได้รู้ว่าขาดทุนกำไรยังไงนะคะ ถ้าขาดทุนเราอาจจะต้องแก้ไขสถานการณ์ใหม่นั่นเอง ก็แนะนำว่าควรจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ และนี่ก็คือคร่าวๆนะคะในการขายของออนไลน์นะ ซึ่งปกติแล้วพี่หวานก็จะลง ad บ้างนะคะ เดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะคะ ไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็ใช้งบประมาณน้อยมากนะคะ นั่นก็คือ ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งหลายๆคนแบบงงว่าทำไมพี่หวานลง ad น้อยจังนะคะ ก็บอกเลยว่า งบไม่เยอะนะคะ และอย่างนึงก็คือคิดว่าตัวเองไหวในการขายเนี่ย ประมาณนี้ เพราะว่าขายเองคนเดียวต้องแพ็คของคนเดียว แล้วก็ต้องทำ YouTube อีก ประมาณนี้กำลังโอเคเราดูกันดีกว่านะคะว่าพี่หวานลง ad ยังไงบ้างค่ะ
อันนี้พี่หวานก็เข้ามาที่โพสที่ต้องการโปรโมทแล้วนะคะ เขาก็จะให้เลือกเป้าหมายของเราเลย เขาก็จะมีให้เลือกเป้าหมายนะคะ ว่าจะเพิ่มจำนวนการรับชมวิดีโอหรือว่าเพิ่มจำนวนข้อความ พี่หวานก็เลือกที่เพิ่มจำนวนข้อความนะคะ ก็จะได้ทักมาซื้อของกับเรานั่นเองนะคะ กลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอากลุ่มเป้าหมายแบบไหน แต่ว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยพี่หวานก็ไม่แน่ใจว่าพี่หวานเลือก โอเคไหมดีขนาดไหนนะคะ แต่พี่หวานจะเลือกแบบที่ตัวเองคิดว่าน่าจะเจอกลุ่มลูกค้านะคะ พี่หวานจะเลือกอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีถึง หกสิบ ปีขึ้นไปเลย พี่หวานจะเข้าไปให้ดู ก็จะเลือกตำแหน่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็คุณลักษณะที่หวานเลือกเดานะคะว่าคนผู้สูงอายุนะคะ จะใช้ชีวิตยังไง จะดูอะไรบ้างนะคะ พี่หวานก็เลือก Tesco Lotus Shopping ออนไลน์ ไทยรัฐโยโย่ Workpoint นะคะ สถานีโทรทัศน์ ดูแลผู้สูงวัย อายุผู้สูงวัย การดูแลสุขภาพอะไรเงี้ย สมุนไพร ยาความดันโรคหัวใจ ระบบไหลเวียน คอเลสเตอรอล วัดศาสนา วัตถุมงคล ดวงชะตา ความเป็นแม่ ความร่ำรวยนั่นเองนะคะ อายุก็เลือก สามสิบห้าถึงหกสิบ ปีนะคะ แล้วก็เพศทั้งหมดนั่นเองนะคะ การที่กำหนดคุณลักษณะเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายของเราใครที่แบบมีความรู้นะคะ ก็มาแนะนำได้นะคะ ว่าควรเลือกแบบไหนนะคะ เพราะว่าการที่เราเลือกคุณลักษณะตรงนี้ให้ตรงกลุ่มเป้าหมายได้อะจะทำให้เราเนี่ยได้แอดที่มีคุณภาพมากๆนะคะ อันนี้หวานเลือกมั่วๆนะคะ เดาล้วนๆเลยนะ จากนั้นนะคะเขาก็ให้เลือกนะคะว่าเราจะโปรโมทด้วยราคากี่บาทต่อวันนะคะซึ่งอันนี้เขามาในหน่วยเหรียญนะคะ ดูดีๆนะคะว่าเขามาในหน่วยบาทหรือหน่วยเหรียญ ถ้าหน่วยเหรียญต้องคูณประมาณ สามสิบ บาทเข้าไปนะคะ อันนี้พี่หวานจะเอาสักแค่หนึ่งเหรียญพอนะคะ พอหนึ่งเหรียญเนี่ยเขาก็จะบอกว่าจะเข้าถึงโดยประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดร้อย คนนะคะ เขาก็จะถามด้วยนะคะว่าเราจะลง ทาง Instagram ได้ไหมก็ไม่นะคะ แล้วก็กดโปรโมทได้เลยค่ะ อันนี้พี่หวานผูกกับบัตรเอาไว้แล้วนะคะ ใครที่ไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถใช้ True Money Wallet ได้นะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอทาง Facebook ตรวจสอบนะคะ ว่าจะผ่านหรือเปล่า ถ้าผ่านก็แอดเริ่มได้เลยค่ะ
และสองเคล็ดลับที่พี่หวานทำมาโดยตลอดในการขายของออนไลน์นะคะ อย่างแรกนะคะคือการตอบแชทลูกค้าค่ะ แนะนำว่าตอบให้เร็วที่สุดยิ่งตอบช้านะคะ ลูกค้าหายนะ ปลาเร็วกินปลาช้า เพราะว่าคู่แข่งมันเยอะ
มาก ซึ่งพอคู่แข่งเยอะเวลาเราตอบช้าเนี่ยลูกค้าอาจจะเปลี่ยนใจแล้วก็ได้นะคะ หรือว่าไปเจอเจ้าอื่นที่เขาตอบเร็วกว่าก็มีนะคะ แล้วยิ่งเวลาถ้าเกิดเราลง ad ใช่ไหมคะ ลงโฆษณาใน Facebook อะไรเงี้ย พอเขาเห็นโฆษณาเราแล้วเขาอยากได้เขาก็ทักมาหา ซึ่งมันอาจจะเป็นความอยากได้ที่แบบแป๊บเดียวก็ได้นะคะ ซึ่งพอเราตอบช้าเขาก็จะเปลี่ยนใจไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเน้นตอบคำถามตอบแชทให้เร็วที่สุดนะคะ เท่าที่จะตอบได้นั่นเองค่ะ อีกเคล็ดลับหนึ่งพี่หวานทำมาโดยตลอดนะคะในการขายของออนไลน์นะคะก็คือการใช้ภาษาที่ถูกต้องค่ะ เพราะมันจะดูมีความเป็นมืออาชีพมากๆนะคะ ยังไงลองไปปรับใช้กันดูนะคะสำหรับใครที่อยากจะขายของออนไลน์ วันนี้หวานขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย